เมื่อสักครู่นี้อะไรนะโกหกหน้าตาย
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนกันอืม
ใช่ คือฟังเพลงนี้แล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าความรักของการที่ใครบางคนก็มอบให้คุณนี่เป็นความรักแบบเล่นๆแล้วไม่มีคุณค่านะ คือฟังเพลงนี้แล้วคุณจะต้องรู้ว่าความรักที่เขามอบให้มันมีคุณค่ามากจริง
อืม ค่ะ
คืออย่าไปเล่นน่ะ
อืม
บางทีต้องจริงจังบ้าง
เพราะในเมื่อเขาว่าทุ่มเท
ใช่
แล้วเขาก็มีความซื่อสัตย์เขาให้ความไว้วางใจแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำตัว
เออ จริงๆ
คือเหมือนกับไม่เห็นคุณค่าของเขาเลย
คือบางทีชีวิตต้องการความซีเรียสบ้าง อย่าอย่าแบบเป็นคนไม่จริงจังกับความรักแล้วเที่ยวไปที่อื่นได้อยู่บ่อยครั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ฟังเพลงนี้แล้วคุณต้องกลับไปตระหนักว่าไอ้สิ่งที่ได้มาจากคนรักของคุณเนี่ยมันมีคุณค่ามากจริงช่วยเห็นความสำคัญสักนิดนึง
นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลิกรักนะคะ
ถูก
อ่าเรายังรับสายหน้าไมค์กันอยู่นะแต่ว่าระหว่างนี้นะคะเรามาดูข้อความทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส กันบ้าง
ว่าไงบ้าง
มีข้อความนี้เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันไม่เที่ยวกลางคืนเลยพอมีลูกก็เริ่มเที่ยว
อืม
กลับดึกดื่นรับไม่ได้มีข่าวกับคนนั้นคนนี้ไม่เคยยอมรับความจริงก็เลยเบื่อแล้วก็มีแต่ละคนน่ะสวยกว่าแล้วก็ดีกว่าเราทั้งนั้นแล้วก็ไปจากเรา เอ่อจะไปก็ไม่ว่าสักคำแต่ไม่ยอมรับ อะไรนะแล้วไม่ไปก็ไม่รู้จะเบื่อยังไงแล้ว
อ๋อ
สรุปแล้วก็คือว่ายังไม่ได้ไปจากกันใช่ไหม
คือ อย่าง แต่ก็มันจะอยากจะบอกอีกฝ่ายหนึ่งว่าฉันเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
ช่วยไปนิดนึงไปก็ไม่เสียใจปะ
คือเหมือนกับเขามีคนใหม่อยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะควงไปควงมากลับบ้านดึกดื่นเที่ยวตลอดเวลา
ประมาณนี้ปะ เออ อืม คือมันเกินเออ
พอถามก็ไม่ยอมบอกความจริงอืม
ใช่ คือมันเกินจะรับไหวแล้วแหละ
มันเป็นอีกหนึ่งขีดของความอดทนไง
วันนี้เขาเรียกว่าขีดขีดหนึ่งสองสามสี่ขวางห้า
<laughs> อืม
กระดาษเต็มกระดาษเต็มฉันขีดต่อไม่ไหวแล้ว
หมด หมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วจริง
มันก็ทำให้คนสามารถหมดใจได้นะแบบเนี้ย
เฮ้ยมันหมดนะ เฮ้ยหมดหมดหมดอะไรนะเอ๊ะอะไรนะรู้ว่าเขาหมดใจเข้าตำรานี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนลงท้ายเนี่ยรู้ว่าเขาหมดใจแต่ทำไมยังรักเหลือเกินหรือเปล่าต้องกลับมานั่งชั่งใจนะ
อืม ค่ะ นี่คิดว่าอาจจะยังคงต้องใช้ชีวิตคู่แบบจำทนกันต่อไปนะคะ
เขาไปอย่าเสียใจนะต้องคิดดีๆ
ถ้ามีโอกาสลองลองคุยดูนะคะให้ลองให้ลองปรับตัวดูเพราะว่าการที่ใช้ชีวิตเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยมันมีความสำคัญในส่วนของครอบครัวเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมที่มีสมาชิก
เออ พี่เล็ก คือมันเป็นการใช้ชีวิตครอบครัวที่สิ่งที่พี่บอกว่ามีสมาชิกครอบครัวแบบเป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัว
ค่ะ มันไม่เหมือนเป็นแฟนกันเลิกแล้วก็นะคอนเวิร์ตกันไป
ไม่พูด โนโนผู้ชายบางคนเป็นประเภทหวงแหนความโสดจัดๆคือไม่รู้ว่าเก็บกดอะไรมาช่วงชีวิตก่อนหน้านั้นยังไม่แต่งโอ้โห
หวงแหนความโสดจะแต่งทำไมล่ะคะ
เออแล้วถ้าแต่งทำไมบางคนเป็นจริงๆผมเห็นในหนังฝรั่งชอบทำเรื่องประมาณนี้เยอะ คือเหมือนแบบไม่หรอกแล้วมันมีธรรมเนียมเนี่ยคือคืนก่อนแต่งงานต้องมีแบบว่าฉลองสละโสด
อืม ปาร์ตี้ชายโสด
อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเป็นแบบเหมือนอะไรที่แบบรู้สึกว่าฝังว่าแบบเฮ้ยผู้ชายบางคนนี่จะชอบไม่ไม่กล้าเสียเสียความโสดไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับอืม
ชีวิตคู่ผมแรกก็รักกันแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยคำว่าเลิกโดยที่มีแฟนนอกใจอืม
อืม อ่าอันนี้อันนี้นอกใจ
มีคนให้กำลังใจน้องมิ้นด้วยบอกว่าอย่าทนอยู่นะชีวิตเป็นของเรานะจากคนมีประสบการณ์อืม
เออเห็นภาพเลยนะครับคนมีประสบการณ์นะฮะ
ค่ะ
อ่าไปครับหนึ่งสายต่อไปนะครับจากคุณ ตุ้มนะฮะอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณตุ้ม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคุณตุ้มคะวันนี้จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันคะ
ก็คือ อยู่ด้วยกันมาเนาะยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะลูกโตแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ลูกคนโตก็โตเป็นหนุ่ม คนเล็กก็
ครับ
อืม
เรียนจบแล้ว
อืมครับ
ค่ะ
เขาก็ไปทำงาน
อืม
เขาไปทำงานแล้วทีนี้เขาไม่ค่อยกลับบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อกันทางโทรศัพท์เขาก็ไม่ค่อยมาบ้าน
หมายถึงเขาทำงานที่ต่างจังหวัดเหรอคะ
ค่ะ ตอนแรกก็ไปทำอยู่ด้วยกัน
อืม
อืม
ทีนี้เขาไปทำงานก็เขาก็กลับมาอยู่บ้าน กลับมาอยู่บ้านก็เขาไม่เคยกลับมาบ้านเลยอะค่ะ
อืม
หมายถึงว่าเขาทำงานอยู่ต่างจังหวัดพักหนึ่งตอนนี้ก็คือเขาก็ย้ายกลับมาที่บ้านแล้วเหรอคะ
ไม่ค่ะเขาไม่มา
ตอนนี้คือไม่กลับมาเลยเหรอครับณปัจจุบันเนี้ยณตอนเนี้ย
ไม่กลับเลย
ค่ะณปัจจุบันนี้
อ๋อไม่กลับมาอีกเลย
แล้วติดต่อกันได้ไหมครับในช่วงระหว่างที่คือมันก็คงต้องมีไปไปมามาบ้าง
ก็ เขาไม่มาเลยอะค่ะ
อ่ะ
อืมแล้วก็ไม่ติดต่อกันเลยเหรอคะ
เอออันนี้กี่เดือนแล้วฮะไม่ติดต่อเลยนี่กี่เดือนละ
ติดต่อ ติดติดต่อกันมาเนี่ยหลายปีอยู่ค่ะเขา
ค่ะ
อ๋อ
เขาโทรโทรมีแต่พี่โทรไปหาเขาอะค่ะ
อื
ครับอืม
มแล้วถามเขาไหมคะว่าทำไมไม่กลับบ้านเลย
เขาก็บอกว่ายังหาเงินไม่ค่อยได้
อื
อืม
ม
เขาไปตั้งแต่ลูกเรียนอยู่ปีหนึ่งค่ะตอนนี้ลูกจบแล้ว
ครับ
อืมค่ะยังหาเงินไม่ได้
ยัง ยังคุยยังจริงๆยังคุยกันอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นเหตุผลที่เขาไม่กลับบ้านคือยังหาเงินไม่ได้
เออหาเงินไม่ได้
ก็ไม่รู้สาเหตุเขาก็พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหน
อืม
อ๋ออันนี้คือแบบคือเหมือนเหมือนเหมือนเออพี่ผู้ชายโทษนะฮะเอ่อสามีเนาะ
ค่ะ
คือไม่ได้บอกเลยใช่ไหมฮะว่าอยู่ตรงไหนมุมไหนทำอะไร
ค่ะ เขาบอกค่ะแต่พี่ไม่เคยไป
เออ
อ๋อเขาอยู่จังหวัดอะไรคะไกลจากสระแก้ว
อ๋อ เออไกลจาก
เขาไปทำงานอยู่เขาบอกบางทีก็บอกว่าอยู่ชลบุรีบางทีก็บอกอยู่พัทยา
ไหม อ๋อ
อืมครับ
แต่ว่าโดยธรรมชาติทั่วไปปกติก็จะกลับมาบ้างติดต่อสื่อสารกันบ้างแต่ว่าในช่วง
ค่ะปกติก็ต้อง คนทั่วไปเขาว่าต้องเป็นแบบนั้นแต่นี่เขาไม่มาเลย
ค่ะ ในช่วงสี่ปีหลังนี่คือไม่กลับบ้านเลยสักวัน
อืม
ไม่กลับบ้านเลยจ้ะ
เดียว ไม่เจอหน้าค่าตากันเลยแล้วก็ไม่
โอ้
ไม่เจอ
เคย
แล้วอย่างนี้มัน
อืม
ครั้ง
อืม
ครั้งสุดท้ายที่โทรไปเมื่อเดือนธันวาเนี่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ที่โทรไปสามครั้งเขาก็ไม่รับโทรศัพท์พี่
ครับ
อืม
แล้วล่าสุดล่ะครับได้คุยกันล่าสุดเนี่ย
ก็คือครั้งล่าสุดคือธันวา
ธันวาคมตอนนี้ก็อีกสามเดือนที่ผ่านมานี่ไม่คุยแล้วเหรอ
ธันวาเดือนธันวา ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ไม่โท้รเลย
โอ
อื
อืม
ม
เมื่อเดือนมกราวันที่สิบเอ็ดที่โทรไปสามครั้งเขาก็ไม่รับโทรศัพท์
ก็ไม่รับอีก
อืม
จ้ะ
แล้วแล้วลูกล่ะคะเขาได้โทรหาลูกคุยกับลูกบ้างไหมคะ
เขาโทรหาลูกสาวแต่ลูกชายเขาไม่โทรหา
โทรหาลูกสาวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อก็คือยังติดต่อกับลูกสาวอยู่บ้างใช่ไหม
อ๋อคือคือติดต่อกับลูก
ค่ะเขาเขาเขาส่งให้ลูกสาวส่งเงินให้ลูกสาวตอนนี้ลูกสาวเรียน
อืม
ครับ
อืมส่งเงินให้ลูกสาว
แต่พี่เขาไม่เคยส่งให้เลย
แต่ไม่เคยส่งให้ทางภรรยาเลย
ค่ะ
อืม
อืม
เขาทิ้งภาระให้พี่ต้องรับผิดชอบ เยอะแยะ
ค่ะ
อืม
พี่ต้องไปกู้เงินมาทำบ้านที่บ้านพี่ก็ทำเองคนเดียว
ครับ
ค่ะ
เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย
อืม
อืม
พี่ก็รอเขานะไม่ใช่ว่าไม่รอแต่ว่าเขา
แล้ว
เขา เขาไม่ติดต่อกลับมาเลยอะค่ะ
ในใน ในช่วงก่อนหน้านี้ที่เขาไม่ได้ไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยก็ใช้ชีวิตคู่อยู่บ้านเดียวกันเป็นปกติหรือเปล่าคะ
อยู่ด้วยกันค่ะอยู่ด้วยกันจนลูกอยู่มสองก็แยกกันเขาไปทำงานต่างจังหวัด
ค่ะ ในในช่วงที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนี่เขาเป็นคนมีพฤติกรรมท่าทีนิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ส่วนมากเขาจะพูดโกหกอ่ะ
อืม
อืม
เขาไม่พูดความจริงกับเราเลย
ค่ะ
อืมครับ
เขาเจ้าชู้มา
หาเงินได้ก็ไม่ค่อยให้ทางบ้าน
เออ เออเออต้องถามว่าเจ้าชู้หรือเปล่า
อืมเจ้าชู้มาแบบว่าไปชอบสาวคนโน้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่ก็ว่าเขาไม่เจ้าชู้เนาะแต่อยู่นอกบ้านไม่รู้ยังไงแต่ว่า
ค่ะ
อยู่ต่อหน้าเราเขาก็ไม่เจ้าชู้
เออ
อืมแต่ว่าชอบพูดโกหก
ค่ะ
คือคือคืออย่างนี้ฮะที่ผมเข้าประเด็นนิดนึงคืออย่างที่ผมเคยบอกไม่มีโอกาสบอกไปอย่างโทษนะคือคุณพี่นี่เวลา ไปไหนมาไหนเนี่ย คือไม่มีสักครั้งอะไรครับที่จะพูดความที่เขาจะบอกความจริงกับเราแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาไปไหน
มันก็มี บางครั้งเขาก็พูดความจริงมากแต่ส่วนมากจะจะโกหกมากกว่า
อืม ค่ะ
มีบางครั้งไหมครับความจริงแบบ
อย่างเช่น โกหกเรื่องอะไรบ้างคะเรื่องใหญ่มะเรื่องที่โกหกอะเรื่องสำคัญสำคัญมะ
เออ เรื่องใหญ่ๆไหม
เรื่อง บางทีเขาทำงานเนาะเขาก็บอกว่าจะได้เงินวันนั้นวันนี้อย่างเงี้ยเขาก็บอกพี่แต่ผลสุดท้ายเขาไม่ได้สักที
อืม
อืม เขาอาจจะไม่ได้โกหกก็ได้นะ
แล้วก็
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าวันนั้นวันนี้จะมาเนี่ยถ้าพี่ก็รอเขาก็ไม่มา
ครับ อืม
คือคืออันเนี้ยสามารถคิดได้หลายประเด็นเลยนะคะสาเหตุที่เขาไม่ติดต่อกลับมาเนี่ยคือเหตุผลที่เขาบอกคือยังหาเงินไม่ได้
ครับ เออหนึ่ง
ก็เลยไม่กล้าที่จะมาสู้หน้าภรรยา
สี่ สี่ปีนี้หาเงินไม่ได้เลยเหรอคะ
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะมีใจที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีหลายเหตุผลจริงๆนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าภาระหนักทุกอย่างมันมาตกอยู่ที่พี่ตุ้มไงพี่ตุ้มก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
แบบเคืองอยู่อะไรทำนองเนี้ย
เอ้ย ฉันควรจะต้องฉันควรจะต้องแบกรับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าทั้งๆที่ฉันมีสามี
เออ แล้วก็เลย แล้วก็เลยทำให้มองไปว่า
เออ
มันพี่ก็ไม่พี่ก็ไม่คิดนะคะแค่พี่เขาช่วยพี่มากพี่เขา
ต้องเป็นแง่ร้ายแน่ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ยังดีนะนี่เขาไม่ช่วยพี่เลย
อืมอืม
อืม เท่าที่พี่ตุ้มลองวิเคราะห์ดูคิดว่าที่เขาเงียบหายไปนี่มันเป็นเพราะอะไรคะ
พี่คิดว่าเขามีเมียใหม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ มันก็คิดได้
เขาเคยมีผู้หญิงโทรมาหาพี่
อืม มีผู้หญิงโทรมาหาด้วยเหรอ
อ๋อเอาเอามีมาหาด้วยเอามีโทรมาหาด้วยเหรอ
ค่ะมี ถ้าเขาไม่บอกเบอร์เบอร์พี่คงผู้หญิงคนนั้นคงไม่รู้
เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาโทรมาว่าไงคะ
เขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครเขาบอกงี้เนาะพี่ก็บอกว่าไม่รู้ค่ะเขาบอกงี้
ค่ะ
เขาบอกว่าฉันนี่แหละเป็นเมียน้อยแกเขาว่างี้
เอา
อ๋อ ก็แหม
ก็พี่ก็ทำใจ
ค่ะ
พี่ก็ว่าเออ คงไม่จริงมั้งพี่ก็คิดไปอย่างนี้เนาะคิดในทางที่ดี
ครับ
เพราะยังไงเราก็มีลูกด้วยกันตั้งสองคน
ครับ
แต่
พี่ตุ้มคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้คำตอบนี้ด้วยเนี่ย พี่ตุ้มค่อนข้างฟันธงแล้วค่อนข้างจะพยายามจะยอมรับไหมครับ
ก็ยอมรับค่ะยอมรับได้แต่ว่า
อืม
ภาระเขาไม่น่าจะทิ้งไว้ให้
อืม
เออ
พี่คนเดียวรับหมดเลย
ค่ะ
ก็
พอเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะ
อืมอืม
อืม
คือจะต้องการเรื่องราวของการเขาเรียกว่าเหมือนมาช่วยกันแบ่งเบาภาระลูกก็
ก็
ใช่
มีถูกไหม
ลูก
ค่ะ
ฮะพี่ตุ้มจะเป็นประเด็นนั่นแหละ
ก็มีลูกก็โตเป็นสาวแล้วเรียนจบปีนี้ด้วย
อ่ะโอเคเราเราแยกกันเป็นสองประเด็น
อืม ค่ะ
ประเด็นหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าเอ้ยภาระแบบเนี้ยคือคุณควรจะต้องกลับมาเหลียวดูบ้างนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือตอนนี้ผมมั่นใจเหลือเกินว่าพี่ตุ้มเริ่มทำใจได้แล้ว
คือเริ่มที่จะ
เริ่มเริ่มเริ่มเห็นละ
เผื่อใจเอาไว้แล้ว
เผื่อใจแล้วอ่ะมีคำตอบในใจถูกปะ
ก็ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออตอนนี้มันต้องเป็นสองประเด็นทีนี้ทีนี้ว่าเอ๊ะแล้วจริงๆพูดถึงนี้พี่ตุ้มทำงานหรือเปล่าครับ
ที่ทำไร่ทำสวนค่ะทำทำสวน
อ๋อ
อืมก็ถือว่าเป็นงาน
ผัก
อืม
ที่หนัก
ค่อนข้างหนัก
หนักมากค่ะ
มากเลยทีเดียวอืม
ครับ
ค่ะแต่แต่ถึงจุดนี้เมื่อติดต่อไม่ได้มีผู้หญิงมาแสดงตัวแบบนี้เนี่ย
เราติดต่อไม่ ใช่
มันก็คือเป็นเหมือนกับเป็นความเจ็บปวดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเป็นหลักเป็นเสาหลักของ
ใช่ค่ะ
เออเจ็บ
ครอบครัวจริงๆอะนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่พี่ก็ไม่ไม่ไม่บอกลูกนะ
ค่ะ
พ่อกลัวลูกเสียใจ
ครับ
คือ
อืม
อืม
เสียใจคือพี่เสียใจคนเดียว
ครับ
คือคิดให้เขาว่าเออเขายังมีพ่ออยู่มีแม่อยู่คือคิดแบบนี้แต่ว่าพ่อแม่มาหาไม่มาหากันแค่นี้เอง
อืม อืม
อืม
ตอนนี้คือยังแบบพี่ตุ้มยังโอเคไม่ได้แบบรบกวนคุกคามชีวิตยังทำงานได้ตามปกติยัง
ค่ะพี่ ค่ะพี่ต้องทำใจอะค่ะพี่
ใช้ชีวิตได้เนาะ อืม
ยังไงพี่ก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะอยู่เพื่อลูกพี่
อืม
เออคิดอย่างนี้ได้แหละ
ค่ะ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆเลย
ต้องเข้มแข็งต้องเข้มแข็งรู้ว่า
ค่ะยังไงก็
ใช่ เมื่อก่อนเราไม่มีบ้านแต่เราต้องหาเงินมาทำบ้านให้ลูกอยู่
คืออยาก ค่ะ อืม
อืม
เมื่อก่อนอยู่กระต๊อบนะคะ
อ
ครับ
ตอนนี้พี่สร้างบ้านเองอ่ะ
ืม
เสร็จแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ไม่เคยมาเห็นเลย
ค่ะ
อืม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เอาเป็นว่าเราเป็นสื่อกลางก็แล้วกันนะคะ
ครับ นะ
ถ้ามีใครสักคนหนึ่งที่รู้จักกับเอ่อแฟนของพี่ตุ้มนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าเขาฟังอยู่เนี่ยยังไงติดต่อกลับไปทางครอบครัวด้วยก็แล้วกัน
อืม เนาะ
เนาะ
ก็น่าจะ
เขาคงไม่
นึก
ติดน่าจะติดต่อคือผมเห็นด้วยน่าต้องติดต่อนะ
ตกนะ
นึกถึงแบบผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ต้องแบกภาระทุกอย่างอะนะ
คือแหม ใช่ครับเพราะว่าเพิ่งมีเหตุก็มีเอ่อแฟนรายการเราหลายท่านเหมือนกันที่แบบอาจจะเป็นในฝ้ากฝั่งผู้ชายที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ภรรยาไม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย แล้วคุณต้องมีภาระที่ต้องเลี้ยงลูกเนี่ยโอเคคุณเป็นเพศที่เข้มแข็งคุณยังมีแรง
อืม ค่ะ
ขออภัยครับมีแรงที่จะทำงานแต่นี่คือเป็นฝั่งผู้หญิงไง
ค่ะ ขออย่างเดียวคือพี่
เออ
อืม
อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้พี่มีแรงทำงาน
อืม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 
ค่ะ ยังไงก็สู้
พี่จะ ทำอนาคตให้ลูกพี่
เออนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วจะเป็นกำลังใจแบบนี้มุมมองความคิดแบบนี้จะเป็นกำลังใจให้พี่ตุ้มเดินหน้าต่อถูกไหม
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออนะครับก็ให้กำลังใจนะครับพี่
ค่ะ นะคะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตุ้ม
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มากค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับอืม
สวัสดีค่ะ
แหมเวลาเวลาผ่านไปเร็วจังเลย
เร็วมากเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ
อ่านะครับเบรกสักครู่นะครับ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้ วันทั้งคืน
อย่าบอกลาถ้าคุณยังต้องการจะพยายามต่อไป อย่าท้อใจถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณไปไหว อย่าพูดว่าคุณไม่ได้รักคนนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณไม่สามารถทำใจ
ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจให้กันจน